โอ้โหเก็ตเลย
ทานเนี่ย
คือการ
ให้ถูก ให้ ให้แล้วต้องมีคนรับปฏิบัติ แต่เนี่ย
ที่
คำว่าให้ของดีด้วยนะ ก็คงไม่มีเอาขี้ไปให้ทานเนาะเอาไปคุยเนาะ
ก็คง
เอาเสีย
ทานให้ของดี ไม่
ไม่ใช่ของเสียของเน่าของไม่ดี แต่จาคะกว้างกว่าเยอะ
จาคะเนี่ยทานก็เป็นส่วนหนึ่งของจาคะ
เหมือนจาคะวงใหญ่ ทานเป็นวงอยู่กลางอย่างเงี้ย
มีสองวง
วงอยู่วงใหญ่คือจาคะวงข้างในคือทาน ทานเนี่ย
นั่น
เอ้ยจาคะนี่ก็คือ จาคะเนี่ยให้เหมือนเหมือนกัน แต่จะไม่มีผู้รับได้มีผู้รับมีผู้รับก็จะ
ที่สำคัญให้สิ่งที่
ดี
ไม่ดี
สัจจะที่ดี
เออใช่
จาคะที่ดีจาคะโทสะ จาคะ
ทิฏฐิ
จาคะมาจาระโลภะกาอิชามัจฉะอุตจาคะกิริจาคะ
วิจิกิจฉา
โลภะ
อหิ
ริกะโนตปะอุทธัจจะ จาคะที่ออก
ไม่มีคน
รับไหมครับ
ไม่มีใครรับนะ
โทสะใครจะโทสะ
จาคะโล
ภะใครจะรับ สละทั้งสิ่งด้วย และ ไม่มีคนรับด้วย แต่วันนี้ละ
ที่
นะคุณไม่รับ นี่สละมานะนะ ตายไปนะ
วันนี้
จะจากนะบอล หวยเอาไป
คนรับ ไม่จำเป็นคำว่า
จาคะจาคะเลยติดกับปัญญา
ในอริยทรัพย์มีองค์ ในอริยทรัพย์มีห้าองค์หรือหรือเจ็ดองค์
ลดแค่ห้าพอแล้วครับ
หนึ่ง
สุตะ
โอ้ยหนึ่ง
สัทธาสองสีสาม
สุตะสี่จาคะ
ห้า
ที่ต้องสละด้วย